สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน และภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงของพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลตติยภูมิ ส่วนของที่มาและความสำคัญนะคะ บริบทการทำงาน คนทำงานมีโอกาสสัมผัสปัจจัยคุกคามต่อสุขภาพจากการทำงาน ส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยหรือการบาดเจ็บที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงาน ความแตกต่างของบทงานแต่ละอาชีพ ซึ่งอาชีพพนักงานทำความสะอาดเป็นอาชีพพื้นฐานที่มีอยู่ทั่วโลก โดยทั่วไปปัจจัยคุกคามสุขภาพจากสภาพแวดล้อมประกอบด้วยปัจจัยคุกคามด้านกายภาพ เคมี ชีวภาพ กายศาสตร์ และจิตสังคม ในส่วนปัจจัยคุกคามด้านกายภาพ จากการรายงานที่ปรากฏ พนักงานในทำความสะอาดในโรงพยาบาลมีโอกาสสัมผัสความร้อนโดยเฉพาะในแผนกซักฟอก ห้องซักรีด งานโภชนาการ และความสั่นสะเทือน ปัจจัยคุกคามด้านสุขภาพด้านชีวภาพที่สำคัญได้แก่เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ และละอองของเชื้อโรค เช่น เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย สารคัดหลั่งที่เก็บมากับขยะ การศึกษาในประเทศไทย พบพนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลมีโอกาสติดเชื้อ โอกาสสัมผัสขยะติดเชื้อ เลือดหรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วยมากกว่ากลุ่มอาชีพอื่นสำหรับปัจจัยคุกคามด้านจิตสังคม ได้แก่ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน การรับค่าตอบแทนที่ไม่แน่นอน รวมทั้งการทำงานที่เร่งรีบ กรณีชั่วโมงการทำงานที่กำหนดให้คนทำงานทำงานไม่เกิน 48 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงการทำงานโดยทั่วไปจะรวมทั้งการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วย อันมีสาเหตุจากการสัมผัสปัจจัยคุกคามจากการทำงาน มีรายงานการเจ็บป่วยในกลุ่มพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะ อาการปวดข้อมือจากแรงสั่นสะเทือน อาการหอบหืด อาการผื่น การติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร การติดเชื้อในไวรัสตับอักเสบบี อักเสบซี อาการการบาดเจ็บจากโครงร่างและกล้ามเนื้อ ความเครียดจากการทำงาน รวมทั้งการบาดเจ็บ นอกจากนี้การบาดเจ็บของโครงร่างและกล้ามเนื้ออาจเกิดจากปัจจัยกายศาสตร์ทั้งท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสม ท่าทางการทำงานที่ซ้ำซาก รวมทั้งการยกของหนักหรือออกแรงเกินกำลัง ในส่วนของวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงานของพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ 2. เพื่อศึกษาภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงของพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลระดับตติยภูมิค่ะ
กรอบแนวความคิดที่ใช้ในวิจัยนะคะ การศึกษาปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน และภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงของพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลระดับตติยภูมิในครั้งนี้ ผู้วิจัยประยุกต์แนวคิดระบาดวิทยาทางด้านอาชีวนามัย ร่วมกับการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกล่าวคือพนักงานทำความสะอาด มีโอกาสสัมผัสปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยคุกคามสุขภาพจากสภาพแวดล้อมการทำงานได้แก่ ปัจจัยคุกคามสุขภาพทางด้านกายภาพ ด้านชีวภาพ ด้านเคมี ด้านกายศาสตร์ และด้านจิตสังคม รวมทั้งภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย จะก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ คือสภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงจากการทำงาน ทั้งการเจ็บป่วยและการบาดเจ็บที่เกี่ยวข้องเนื่องจากการทำงาน โดยการเจ็บป่วยจากการทำงานได้แก่ อาการผิดปกติของการได้ยินหรือการมองเห็น ความผิดปกติระบบทางเดินหายใจ ผิวหนัง และการติดเชื้อไวรัส อาการปวดโครงร่างและกล้ามเนื้อ และความเครียดจากการทำงานค่ะ วิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยเชิงพรรณนา กลุ่มตัวอย่างเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงพยาบาลระดับตติยภูมิ ที่ทำงานในลักษณะงานลักษณะหนึ่ง หรือหลายขั้นตอนของการทำความสะอาด ได้แก่การเก็บขยะ การปิดกวาด การถูพื้น การเช็ดกระจก และการขัดพื้น ขัดเงา ลงแว็ก คำนวณกลุ่มตัวอย่างจากตารางกำหนดกลุ่มตัวอย่างของเครซี่และเมอร์แกน ที่ระดับความคลาดเคลื่อน 0.5 ได้ขนาดกลุ่มตัวอย่าง 135 ราย ทำการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างในโรงพยาบาลที่ยินยอมให้ปีเข้าศึกษาจำนวน 2 แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โรงพยาบาลลำปาง โดยใช้ขนาดของกลุ่มตัวอย่างตามสัดส่วน ให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน 160 ราย ที่มีคุณสมบัติครบตามที่กำหนดค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ เป็นแบบสัมภาษณ์ซึ่งมีด้วยกัน 2 ตอนดังนี้ ตอนที่ 1 การสัมผัสปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน และภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงของพนักงานทำความสะอาด ประกอบด้วยข้อมูลส่วนบุคคล ตอนที่ 2 ปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงาน และสภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงจากการทำงาน
ต่อมานะครับผลการวิจัย กลุ่มตัวอย่าง 160 ราย เป็นเพศหญิงร้อยละ 81.90 และเป็นเพศชายร้อยละ 18.10 ครับ มีอายุอยู่ในช่วง 20-60 ปี อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 36.71 ค่า SD อยู่ที่ 10.39 และค่า median อยู่ที่ 37 ปีครับ ผลการวิจัยพบว่าปัจจัยคุกคามจากสภาพแวดล้อมการทำงานที่สำคัญของกลุ่มตัวอย่าง ได้แก่ปัจจัยคุกคามสุขภาพทางด้านเคมี คือการใช้น้ำยาทำความสะอาด เสี่ยงร้อยละ 88.80 ปัจจัยคุกคามทางด้านกายศาสตร์คือท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสม ได้แก่การก้มเงยศีรษะเสี่ยงอยู่ที่ร้อยละ 71.30 ครับ และการบิดเกร็งข้อมืออยู่ที่ 64.40 ส่วนปัจจัยคุกคามสุขภาพทางด้านจิตสังคมคือ เสี่ยงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานร้อยละ 62.50 สำหรับภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงในส่วนของความเจ็บป่วยที่อาจเกี่ยวเนื่องจากการทำงานพบได้บ่อยได้แก่ อาการปวดเอวหรือปวดหลังส่วนล่างเสี่ยงร้อยละ 68.70 ปวดหลัง 66.30 และปวดไหล่อยู่ที่ 60.60 ครับ ความเครียดจากการทำงานเสี่ยงร้อยละ 66.20 และอาการน้ำมูกไหลไอจามอยู่ที่ 60.60 ส่วนการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากเนื่องจากการทำงานในช่วงระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ พบว่าเสี่ยงร้อยละ 13.80 ครับ และพบจากวัตถุสิ่งของกระแทกการชนอยู่ที่ 50.50 ครับ ลักษณะของการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำสูงถึงร้อยละ 91.70 ครับ และอวัยวะที่สำคัญที่ได้รับบาดเจ็บคือข้อมือร้อยละ 29.20 ครับ
และนี่คือตารางแสดงผลการวิจัยค่ะ
ต่อมานะครับการอภิปราย ปัจจัยคุกคามสุขภาพจากการทำงานที่สำคัญ พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีการสัมผัสปัจจัยคุกคามทางด้านเคมี ซึ่งเป็นน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดร้อยละ 88.80 สัมผัสกับฝุ่นร้อยละ 71.9 ถ้าพิจารณากระบวนการทำงานของพนักงานทำความสะอาดเนี่ยจะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งในขั้นตอนการปัดกวาดการถูพื้น การเช็ดกระจก การขัดพื้น และการทำความสะอาดห้องน้ำครับ ตัวอย่างการสัมผัสกับฝุ่นและละออง เกิดขึ้นได้ในขั้นตอนการปัดกวาดหรือการดูดฝุ่นครับ ต่อมาส่วนการสัมผัสปัจจัยคุกคามสุขภาพทางด้านกายศาสตร์นะครับ พบกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีการก้มเงยศีรษะ การบิดเกร็งข้อมือ ก้มโค้งลำตัว ถ้าพิจารณาจากบริบทการทำงานของพนักงานทำความสะอาดนะครับ จะมีการก้มไปข้างหน้า การเอี้ยวตัวในการทำความสะอาด มีการออกแรงโดยใช้กล้ามเนื้อส่วนใหญ่ เช่น ก้มเงยศีรษะ การเกร็งข้อมือ ก้มตัวลงในการเก็บของครับ ส่วนการสัมผัสปัจจัยคุกคามทางด้านจิตสังคมนะครับ พบกลุ่มตัวอย่างเนี่ยเสี่ยงที่จะเกิดจากการทำงานร้อยละ 62.50 และการศึกษาเนี่ยเป็นไปตามบริบท มีการสัมผัสกับปัจจัยอันตรายจากการทำความสะอาดในโรงพยาบาล ได้แก่ การสัมผัสกับเชื้อโรค จุลินทรีย์ รวมทั้งขยะติดเชื้อ ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากการทำงานครับ ต่อมานอกจากนี้ในสัดส่วนของสภาพการทำงานของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยยังระบุการทำงานเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์ของมีคม และการทำงานในพื้นที่ทำงานเนี่ยไม่เป็นระเบียบและไม่เป็นสัดส่วนครับ มีความเสี่ยงเท่ากับร้อยละ 2.5 ซึ่งเป็นไปตามลักษณะการทำงานของพนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลที่ต้องมีการจัดเก็บขยะของมีคมครับ
ต่อมานะครับการอภิปรายการวิจัยนะครับในข้อที่ 2 ภาวะสุขภาพตามความเสี่ยงจากการทำงานของพนักงานทำความสะอาดนะครับในส่วนของอาการเจ็บป่วยจากการสัมผัสปัจจัยคุกคามสุขภาพในระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมานะครับพบว่ากลุ่มตัวอย่างมีอาการปวดเอวและปวดหลังส่วนล่างนะครับร้อยละ 68.70 นะครับปวดหลังร้อยละ 66.30 ครับอาการเจ็บป่วยดังกล่าวอาจเกี่ยวเนื่องจากการท่าทางในการทำงานนะครับที่ไม่เหมาะสมด้วยกลุ่มตัวอย่างระบุว่ามีการก้มหรือการโค้งลำตัวนะครับร้อยละ 49.40 การทำงานด้วยท่าทางการทำงานที่ไม่เหมาะสมนะครับเช่นการก้มลำตัวทำให้เกิดแรงดึงและการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับส่งผลให้กล้ามเนื้อและข้อต่อและเส้นเอ็นเนี่ยทำงานมากขึ้นทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยนะครับหรือการบาดเจ็บและการอักเสบของกล้ามเนื้อนะครับเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทนะครับทำให้เกิดอาการผิดปกติของระบบโครงสร้างและกล้ามเนื้อนะครับการทำให้นะครับอาการบาดเจ็บและการอักเสบของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทนะครับเนี่ยเกิดอาการผิดปกติของระบบโครงสร้างและกล้ามเนื้อนะครับผลจากการศึกษานะครับยังพบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความเครียดจากการทำงานนะครับร้อยละ 66.20 ความเครียดดังกล่าวนะครับสืบเนื่องมาจากการรับรู้การสัมผัสจากความเสี่ยงที่เกิดจากการทำงานที่พนักงานทำความสะอาดมีการสัมผัสกับเชื้อโรคจากการเก็บขยะติดเชื้อในระหว่างขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับนอกจากนี้ยังพบกลุ่มตัวอย่างมีอาการน้ำมูกไหลไอจามร้อยละ 60.60 อาการปวดศีรษะเวียนศีรษะร้อยละ 54.40 อาการดังกล่าวอาจเกี่ยวเนื่องจากการสัมผัสสารเคมีในระหว่างการทำงานซึ่งในการทำงานมีการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีสารประกอบของสารเคมีกลุ่มไฮโดรคลอริกและกลูตารัลดีไฮด์สารเคมีดังกล่าวนะครับก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบผิวหนังและก็ทางเดินหายใจนะครับต่อมานะครับสำหรับการบาดเจ็บที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงานนะครับกลุ่มตัวอย่างมีการบาดเจ็บที่เกี่ยวเนื่องจากการทำงานในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาร้อยละ 13.80 จากอาการบาดเจ็บนะครับจากการทำงานจากวัตถุหรือสิ่งของกระแทกหรือชนร้อยละ 50 นะครับสะดุดสิ่งของในบริเวณที่ทำงานร้อยละ 41.70 และถูกอุปกรณ์ของมีคมบาดทิ่มแทงร้อยละ 8.30 ครับลักษณะการบาดเจ็บเป็นการเคล็ดขัดยอกฟกช้ำร้อยละ 91.70 อวัยวะที่ได้รับบาดเจ็บเช่นบริเวณข้อมือร้อยละ 29.20 ผลการศึกษานะครับเป็นไปตามแนวคิดทฤษฎีที่ระบุสภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัยได้แก่สภาพพื้นที่ทำงานไม่เป็นระเบียบบริเวณที่ทำงานมีสิ่งกีดขวางทางเดินการทำงานกับเครื่องมืออุปกรณ์ของมีคมเป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุจากการทำงานครับเชื้อโรคจุลินทรีย์รวมทั้งขยะที่ติดเชื้อก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคจากการทำงานนอกจากนี้ในส่วนของสภาพการทำงานกลุ่มตัวอย่างยังระบุว่ามีการทำงานกับเครื่องมืออุปกรณ์ของมีคมและทำงานในพื้นที่ทำงานไม่เป็นระเบียบในสัดส่วนที่เท่ากันร้อยละ250 ซึ่งเป็นไปตามลักษณะการทำงานของพนักงานทำความสะอาดในโรงพยาบาลที่ต้องมีการจัดเก็บขยะของมีคม ได้แก่เข็ม ใบมีด หรืออุปกรณ์ของมีคมทางการแพทย์ ตลอดจนพื้นที่ทำงานไม่เป็นระเบียบ มีสิ่งกีดขวางทางเดิน พื้นลื่น บริเวณที่ทำงานคับแคบ ดังการทำงานที่ผ่านมา พบสภาพการทำงานของพนักงานทำความสะอาดในประเทศออสเตรเลีย มีการสัมผัสกับเครื่องมืออุปกรณ์ของมีคมร้อยละ 5 และทำงานในพื้นที่ที่ไม่เป็นระเบียบร้อยละ 11 ซึ่งมีสัดส่วนต่ำกว่าการศึกษาในปัจจุบันครับ ต่อมาในหัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะนะครับในการนำผลการวิจัยไปใช้ผลการศึกษาครั้งนี้นำไปเป็นข้อมูลสำหรับการจัดการบริหารอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของพนักงานทำความสะอาด โดยเฉพาะการพัฒนารูปแบบการเฝ้าระวังสุขภาพ การประเมินอาการผิดปกติของระบบโครงสร้างและกล้ามเนื้อ และความเครียดนะครับจากการทำงานตลอดจนพัฒนาโปรแกรมการสื่อสารความเสี่ยงต้านสุขภาพนะครับจากการทำงานอีกด้วย เพื่อจัดการกับอาการทางระบบโครงสร้างและกล้ามเนื้อ และความเครียดจากการทำงาน รวมทั้งเป็นข้อมูลพื้นฐานในการกำหนดแนวทางครับ